ไปส่งเราหน่อยดิ นี่บ้านเราอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย
เมาแค่ไหนเนี่ย
เมามากเมามากเราจะหล่นไปกอดเธอแล้วแล้วเล็กหรือใหญ่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชนะ Pit Start ตอนนี้ผมก็รีบเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าผมไปรับสาวคนหนึ่งนะครับโอ้โหเขาทักเฟซบุ๊กผมมาครับผมไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลยนะแต่เขาบอกว่าเขากำลังเมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมเมาตัวอย่างผมให้ดูเลยนะว่าเขาทักผมมาแบบไหนนะฮะ เธอจำเราได้ไหมเฮ้ยแล้วนี่ใครอะครับ เราจะไปรู้จักได้ไงเราเมาโอ้โหเราเมาฮะเมาอะไรครับ มารับเราหน่อย ไม่ได้ มันไม่ได้มันต้องดูโปรไฟล์ก่อนโอ้โหเมทินีไหนดูไอจี มัน โอ้โห ได้แบบนี้ผมเปลี่ยนใจครับลบทิ้งโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ไหน โอ้โห location มาแล้วครับ เดี๋ยวรีบไปเลย และนี่นะครับก่อนที่เราจะไปรับสาวกันนะครับผมก็ได้ลองเปลี่ยนกล้องนะครับเป็นอันนี้คือของ Proof นะครับเพื่อที่มันจะได้แบบก่อนหน้านี้ผมเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมกล้องหน้ากับกล้องหลังมันคนละเวอร์ชันกันภาพที่มันได้เนี่ยมันก็เลยไม่เหมือนกันนะครับราคาไม่ได้แรงมากนะครับ2อันเนี่ยรวมกันไม่กี่พันเองนะครับมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมโอ้โหใครเล่ามันจะอดใจไหวไหมมันต้องรีบไปรีบเดินทางเลยครับยิ่งเวลาตอนนี้มันก็จะหมดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะเมาไปมากกว่านี้นะครับผมเนี่ยเป็นคนใจดีรีบขนาดไหนผมมีเวลาแบบติดไฟที่หมวกกันน็อกอะเพราะว่าจะได้ถ่ายผู้หญิงตอนเมาใช่ไหมแต่ผมลืมเอาหมวกกันน็อกให้เขาใส่นะครับก็อย่าดราม่าเลยนะครับเพราะว่า หวังว่าบ้านเขาจะอยู่ไม่ไกลจากร้านที่เขาอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะลืมเอาหมวกกันน็อกมาจริงๆนะครับแต่ว่า มันรีบอะคุณผู้ชมพอมันรีบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยพอรีบเนี่ยรถติดอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้แบบคือตอนขับมามีคนถามว่าพี่จะไปไหนครับโหผมตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าจะไปรับสาวแต่ประเด็นคือ ผมลืมอัดคลิปโอ้โหผมเสียใจมากเลยนะฮะนี่ก็ใกล้ถึงพอสมควรแล้วนะครับ เธอเสื้อสีขาว นี่เลยนี่เลย มาจริงครับผมอ่ะ คนจริงวางสายได้แล้วอันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อจ๋าไง
แล้วอยู่ดีๆทำไมให้เรามารับอ่ะ
ทำไมอะก็เมาอะ
แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
แบบผู้ชายค่ะ
เหลือคนเดียว นี่เมาจริงปะเนี่ย
ยิงไปส่งเราหน่อยดิ นี่บ้านเราอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย
ผมอ่ะเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะครับ แถวนี้ซุปเปอร์คาร์ก็เยอะแยะเลยครับไม่เรียกซุปเปอร์คาร์กลับอ่ะเนี่ยแต่ละคันนะครับแต่ไม่มีใครเด็ดเท่าจ๋าแล้วตอนนี้ เคยซ้อนบิ๊กไบค์มาก่อนไหม
อ้าวเคย
โอเคมาไป
ได้
ไม่จับไหล่เอานะเพราะว่าถ้าจับถังอ่ะมันจะโป๊ะ
โอเค
ดูจากชุดจ๋าแล้วไม่น่ารอด นะฮะ
เออ
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
เมาจริงว่ะดูทรงแล้วอ่ะไม่นั่งเบาะบนดิไม่ใช่เบาะล่าง
เมา โอเคเธอ มาดิ
นี่เหยียบอันนี้
เดี๋ยวไปไหนล่ะอะไรไงเออเธอไม่อยากมา
อันนี้
เราเหงาอ่ะ
แล้ว เราก็จับไหล่ อย่าอ้วกใส่หลังเรานะ
เออ
ไปได้ยัง
ไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เราเปิดไฟก่อนเราเอาไฟมาเดี๋ยวหน้าเธอไม่สวยเดี๋ยวหน้าคนซ้อนไม่สวยนะฮะเปิดไงวะ
มา
ติดยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้กล้องมันถ่ายหน้าอยู่ปะ
เราไม่รู้ว่ามันต้องดูยังไงว่าถ่ายหน้าหรือไม่ถ่ายอ่ะ
เอาที่มันถ่ายหน้าไม่ได้ถ่ายนมก็พอครับ
โอเค
ตรงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ลงไปแล้วค่ะ
ผมขอโทษนะพอดีผมรีบมากเลยก็เลยลืมเอาหมวกมา
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวจะขับช้าๆให้เอาละกัน
เธอนิสัยดีมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกให้มารับก็มา
โอ้ยเธอก็นิสัยดี
ทำไมคะ
นิสัยใหญ่เป็นพิเศษ
โอเค
เมาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มาดิ
โอ้โห
เธอถ้าเพื่อนเราไม่กลับกับผู้ชายเราไม่ได้มากับเธอนะ
โอ้ดีเลยครับ เป็นอะไรที่ดีครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรที่ดี
ดีดิ ดีปะเราหน้าตาดีปะ
ดีอย่างอื่นก็ดีคนเมามันก็ดีอย่างนี้แหละครับ ชื่ออะไรนะ
ไม่จ๋าดิเอ้าเธ
จ๋า
อมารับเราเธอจำชื่อเราไม่ได้หรอ
เดี๋ยวแล้วไม่เราเคยรู้จักจ๋าตอนไหนว่าอยู่ดีๆทักก็บอกว่าจำจ๋าได้ไหม
เอ้า เฮ้ยเราเคยรู้จักกันปะเนี่ย
ไม่เคย
แล้วเธอไปส่งเราทำไมอ่ะ
เอาก็เธอทักมาเราไม่เคยคุยกันเลย
เธอได้ใช้ได้เลยนะเธอมีแฟนยัง
อะไร ยังไม่มี
ใช่เหรอ
มีแต่คนซ้อนอยู่ข้างหลังตอนนี้สนใจเป็นแฟนปะล่ะ
ท่านแน่ ทำไงอ่ะ ถ้าเป็นแฟนเธอทำไงอ่ะ
อ๋อ ไม่ต้องทำอะไรหรอกเมาบ่อยๆก็พอแล้วครับ
ทำไงบ้างคะ โอเค
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวตกรถ
ได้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 ไป แต่ว่าเธอต้องมีหมวกให้เรานะคะต่อไปอ่ะ
โอเคได้เลย
โอเค
เราสัญญา
ได้
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนี่เรายังไม่เลยใช่ปะ
ไม่เลยดิอันนี้ไม่บอกว่ากรุงเทพไง
มุกคนเมา
จะอ้วกแล้วเนี่ย
อะไรนะ
จะอ้วก
รู้ว่าอย่าใจเย็นๆใจเย็นๆเธอเมามากเลย
เราจะอ้วกแล้วเนี่ย ไม่เอา เราอยากไปข้างเขาของเขาอ่ะ
เราเสียตัว
เขาดูชิลอ่ะ
เราเสียตัวหมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย เราแค่จับไปนิดหน่อยหน่อยเองนะ
อย่าจับตรงนั้นก็พอ อันนี้เมาแค่ไหนเนี่ย
เมามากเมามากเราจะหล่นไปกอดเธอแล้ว
กูไม่ให้กูมารับ กอดเลยก็ได้ครับผมไม่ว่าอะไร
ได้หรองั้นกอดนะ
ได้เฮ้ยกอดจริงด้วย
กอด
เฮ้ย ใจเย็นคนมันอยู่เยอะ
ทำไมอ่ะ กอดเลยไม่ได้หรอเราเมาแล้ว
อย่าไหลไปเยอะดิ
เธอทำไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราใจเสีย
เธอวันนี้เราเอาเสื้อหมามาใส่อ่ะ
อะไรนะ
วันนี้เอาเสื้อหมามาใส่
คืออะไรคืออะไร
เสื้อหมา
มันคืออะไร
เสื้อตัวเล็กไง เธอนี่แบบ
มันคือเสื้อหมาจริงๆป่ะ
ใช่ ตอนแรกมันคือเสื้อจากร้านเราเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
คือทำร้านด้วย
เออใช่ดิเราเป็นนางแบบนะ
จริงเหรอ
ใช่
หมายถึงร้านอะไร
JJ Official อ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่จริงเรามีหุ้นส่วนด้วย
คือทำอะไรอ่ะ
เขาขายเสื้อผ้าเราเป็นนางแบบร้านอะไรเงี้ย
หุ้นส่วนนี่ใช่คนที่ทิ้งไปเมื่อกี้ป่ะ
เออแบบผู้ชายอะเธอ
อ๋อคือมากันสองคน
ใช่
แล้วหุ้นส่วนก็คือทิ้งไปแล้ว
ใช่ไปแล้วบาย
เออดีว่ะ เป็นหุ้นส่วนที่เลิศมาก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไงหุ้นส่วนคือเพื่อนสนิทเราเอง
โหเลยลำบากเราเลยเนี่ยลำบากเรามารับเธอเนี่ย
แล้วเธอไม่ชอบเหรอ
ก็รีบมาเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
โอ้โหนี่บิดมาแบบไม่คิดชีวิตอะครับผม นะครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรเร็วไปมากกว่าผมแล้วนะณตอนที่ผมกลับมานะครับ
แล้วเล็กหรือใหญ่
ถามอะไรเนี่ย
มอไซค์เธอน่ะคันใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ มันก็ได้อยู่ขนาด
ถ้าแบบว่าแบบเขาที่เขาดูกันมันคันใหญ่หรือเปล่า
ได้อ่ะก็จุกอ่ะ
เธอ <laughs> มอไซค์
มอไซค์บิดแรงแล้วมันจุก
มอไซค์แล้วจะให้เราคิดอะไรอะเธอใหญ่ใหญ่จุกใหญ่จุกเหรอ
เออ มอไซค์ใหญ่จุก
ใหญ่ฉก
ส่งข้างหน้านี้พอนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ เราเหงานะ
ส่งตรงไหนให้ส่งตรงไหน อ่ะส่งตรงนี้แล้วกันนะ โอ้โห
เธอ
ไม่ก็เนี่ยถึงแล้วไม่ใช่เหรอใช้ตึกนี้ปะ
เออถึงแล้วอ่ะ
โอเค
เราใส่ยังไงอ่ะ
เอาลงปกติลงปกติ ลงเป็นไหมเนี่ยลงได้ไหมโอ้โหขาอย่างยาว
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปก่อนขึ้นห้องดีๆ
ไม่เธอเราขึ้นมากับเราได้ปะ เราเมาแล้วเนี่ย
โอเคได้จอดรถตรงนี้แหละ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าผมทำยังไงกับสถานการณ์นั้นนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับว่าผมจะทำยังไงนะครับหลังจากที่ปิดกล้องไปนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ